สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมจ่าวิทย์นะครับ ช่องจ่าวิทย์คิดแล้วทำนะครับ วันนี้นะครับ ผมกำลังมาทำอะไร ฉีดน้ำลดอะไร อันนี้คือ bedding นะครับ bedding เตรียม bedding เตรียมใส่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูห่างๆนะครับ เป็นผ้าใบนะครับ เป็นผ้าใบนะครับ ผ้าใบเอามามัดใส่ต้นไม้นะครับทำมันเป็นบ่อแช่นะครับ นะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้มีถังใหญ่ๆนะครับ หรือไส้เดือนเริ่มขยายแล้วนะครับ รู้สึกว่าทำ bedding ไม่ทัน bedding ไม่พอกับความต้องการของไส้เดือนนะครับ ก็ลองวิธีนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีบ่อ ถ้าไม่มีบ่อหรือถังใหญ่ๆนะครับ เอาผ้าใบมาแล้วก็ตีเป็นบ่อแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแช่มาได้สามวันแล้วนะครับ แช่มาได้สามวันนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เปลี่ยนน้ำก็ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนน้ำก็ไม่ยาก เราแค่ปลดนะครับ ปลดตะขอนะครับ ปลดตะขอปุ๊บนะครับ เราก็จับไว้แล้วค่อยปล่อยน้ำเทออกมานะครับ ง่ายนะครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็น bedding ที่จะเอาไปใช้นะครับ จะเอาไปใช้เลี้ยงไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวจะมาตักออกอีกนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้มูลวัวสามกระสอบนะครับ ในนี้นะครับ ผมจะตักออกไปห้ากะละมังนะครับ วันนี้ขยายห้ากะละมังนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาตักอีกเรื่อยๆนะครับนะครับ การหมัก bedding นะครับ เราต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เราก็ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ ให้ท่วมนะครับ ให้ท่วมตัวขี้วัวของเรานะครับ ผมทำที่โล่งแจ้งนะครับ ก็อาจจะมีใบไม้นะครับร่วงลงมาทับถมบ้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวพอเราเอานำไปใช้เราก็หยิบออกนะครับ ไม่ยากนะครับ หรือจะเอาไว้ใน bedding เลยก็ได้นะครับ ตอนเป็นมูลแล้วเราค่อยร่อนออกก็ได้นะครับ ไม่ผิดวิธีนะครับ อันนี้เป็นบ่อเฉพาะกิจนะครับ ผมซื้อบ่อแบบกระชังบกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ลงนะครับ เอาบ่อแบบนี้ไปก่อนนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ น้ำไม่รั่วนะครับ น้ำไม่รั่วแล้วก็แช่ได้ทีสามสี่กระสอบเลยนะครับ ขี้วัวเนี่ย อันนี้ผมลงสามกระสอบนะครับ ดูยังแค่นี้นะครับ เราสามารถ ใส่ขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่ว่าผมรอใช้หมดแล้วค่อยทำใหม่นะครับ ใช้หมดแล้วก็ค่อยแช่ใหม่ก็ได้นะครับ แช่แช่ไว้หลายวัน นะครับ ถ้ามันเป็นเดือนงี้ มันก็จะเป็นคล้ายๆขี้เลนนะครับ มันจะเปื่อยเกินไปนะครับ ขี้วัวเราจะเปื่อยเกินไป แล้วอีกอย่างสารอาหารมันก็จะถูกชะล้างไปกับน้ำหมดนะครับ จะสังเกตว่า ผมต้องฉีดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ฉีดเข้าไปอย่างนี้ มันถึงจะมีฟองออกมานะครับ นะครับ ถ้าพรมพรมอย่างนี้มันก็ไม่มีฟองนะครับ แทบไม่มีฟองแล้ว เพราะอันนี้วันที่สามแล้วนะครับ ถ้าทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงแล้วมาดูน้ำตรงนี้ก็จะเริ่มใสนะครับ เพราะว่าตกตะกอนหมดแล้วนะครับ แก๊สก็ยังคงเหลือเล็กน้อยนะครับ ธรรมดานะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็น คลิป การขยายพันธุ์ไส้เดือนนะครับ การขยายพันธุ์ไส้เดือนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีวันนี้ช่องจ่าวิทย์คิดแล้วทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ